ครับสวัสดีครับร้าน ที เจ เช่นเคยนะครับวันนี้อยากรีวิวเพิ่มเติมนะครับสำหรับ Mitsubishi Xpander รุ่น จี ที นะครับ ก็สามารถแต่งแบบนี้ได้นะครับสำหรับรถสีขาวหรือสีดำนะครับผมแต่งเป็น Mitsubishi Xpander พร้อมคิ้วล้อนะครับ ชุดนี้ XpanD เก้า พร้อมคิ้วล้อนะครับผมทำโปรโมชั่นพิเศษนะครับเฉพาะสเกิร์ตนะครับ สี่ชิ้นรอบคันนะครับคิ้วล้ออีกสี่ชิ้นนะครับผมทำโปรโมชั่นพิเศษนะครับ หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อย เท่านั้นเองนะครับผมสเกิร์ตหน้าพร้อมไฟ daylight นะครับงานดีๆแบบนี้ราคาพิเศษแบบนี้มอบให้กับลูกค้าในก่อนปีใหม่นี้นะครับราคาพิเศษเลยนะครับผมงานมาตรฐานจากร้าน TJ-Club แต่งรถนะครับ สเกิร์ตด้านข้างนะครับ งาน fitting เป๊ะๆนะครับสเกิร์ตหน้าสเกิร์ตท้ายสเกิร์ตข้างซ้ายขวาและคิ้วล้อตรงรุ่นครับ หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อย ครับโคตรถูกนะครับไม่รวมสปอยเลอร์ท้ายนะครับอันนี้ดูสเกิร์ตด้านท้ายครับ งานสวยงามแบบนี้ต้อง TJ-Club แต่งรถนะครับ ขอบคุณมากครับโทรได้เลยนะครับ ศูนย์ เก้า ศูนย์ เก้า ห้า สี่ หก เก้า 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 นะครับ ร้าน ที เจ ยินดีรับใช้บริการ สีขาวเนี่ยสามารถใส่สีขาวก็สวยนะครับแต่อันนี้เขาแต่งแบบแนว cross นะฮะก็จะสวยหน่อยนะครับใส่ดำตัดนะครับ ขอบคุณครับ